สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยที่2นะคะ เราเรียนเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรา มารู้จักประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะคะ 1. บอกวิธีการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ 2. การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัย 3. ทำงานช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้นและตรงเวลานะคะ เรามาดูประโยชน์ของเสื้อผ้ากันก่อนนะคะ 1. ช่วยปกปิดร่างกายนะคะ ช่วยปกปิดร่างกายนะคะ 2. ทำให้ร่างกายอบอุ่นจากอากาศหนาวจนเกินไปนะคะ ถ้าอากาศหนาวเยอะๆ ถ้าเราไม่ใส่เสื้อผ้าก็จะทำให้ ร่างกายของเราหนาวเย็น และก็ทำให้ ปอดของเราบวมได้นะคะ เป็นไข้นะคะ ต่อมาข้อ 3 ป้องกันผิวหนังไม่ให้ถูกแสงแดดมากจนเกินไปนะคะ การถูกแสงแดดไหม้นะคะ ก็จะทำให้เป็นโรคผิวหนังได้นะคะ เสื้อผ้านะคะสามารถที่จะช่วยป้องกันแสงแดด ให้เราได้นะคะ จะไม่ทำให้ผิวเรานะคะแสบและร้อนด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะทำให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงามนะคะ การที่เราใส่เสื้อผ้านะคะ ให้ถูกกาลเทศะ ให้ถูกสถานที่นะคะมันก็จะทำให้เกิด ความเรียบร้อยและสวยงามนะคะ 5. ป้องกันอันตรายหรือเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะคะ ต่อมามาดูประโยชน์ของเครื่องแต่งกายกันนะคะ เมื่อตะกี้เป็นเสื้อผ้า ตอนนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ของเครื่องแต่งกายนะคะ เรามาดูกันหมวกนะคะ ป้องกันแสงแดดนะคะ ต่อมานะคะเป็นนาฬิกาข้อมือนะคะ ประโยชน์ของมันก็คือ เพื่อดูเวลานะคะ ต่อมานะคะกิ๊บติดผมกับกำไลข้อมือนะคะ ก็เพื่อความสวยงามนะคะ ต่อมาแว่นตานะคะ แว่นตาช่วยในการมองเห็นนะคะ หรือว่าป้องกันแสงนะคะ เราก็ดูประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเหมือนเดิมค่ะ หน้าที่ 24 นะคะ ไม่ยากนะคะ ไปชมเลยค่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ให้สัมพันธ์กันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ กิ๊บติดผมนะคะ อันที่ 1 กิ๊บติดผม อันที่ 2 เสื้อกันหนาว อันที่ 3 หมวก 4 แว่นตา 5 กำไลข้อมือ ส่วนข้อความฝั่งนี้นะคะ 1 ป้องกันแสงแดด 2 ช่วยในการมองเห็น 3 เพื่อความสวยงาม 4 ใช้ดูเวลา 5 ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ นักเรียนจับคู่ภาพกับข้อความให้มันสัมพันธ์กันนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งไลน์คุณครูเหมือนเดิม นะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมง ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ